ครับสวัสดีครับไม้คู โฟร์ in วัน นะครับไม้คู โฟร์ in วัน นี้อันนี้เป็นของส่วนตัวนะครับเอาไว้ใช้เองก็ตัวนี้ก็ จะมีเศียรครับเศียรพระจตุโลกนะครับพระจตุโลกกบาลทั้งสี่นะครับ ตัวนี้ เศียรตัวนี้สามารถถอดได้นะครับสามารถถอดได้ ถอดใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้นะครับตัวนี้ทำไว้ใช้เองก็ใส่ไปแล้วแล้วก็ ไม่ให้ถอดออกมาแล้วครับ ใส่ไปแล้วอุดไปแล้วครับอุดตายเลยตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามสั่งทำได้นะครับตัวนี้สามารถถอดได้ ถอดได้นะครับ เศียรนะครับเศียรตัวนี้สามนิ้วครับความสูงสามนิ้ว ซ่อนเข็มซ่อนมีดนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้เจิมเหล็กจานมีดหมอนะครับ ใส่เข้าไป นะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็เนี่ย สองหัวนะครับ หัวหนึ่งเป็นปากกาหัวหนึ่งเป็นเหล็กเจิมเหล็กจานนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาครับเขียนเขียนติดนะครับเนี่ย เขียนได้นะครับเป็นปากกาเซ็นหนังสือเขียนหนังสืออะไรก็ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กจาน เหล็กจานนะครับ เหล็กจานจานอักขระจานตะกรุด ได้นะครับจานเหล็กได้ หัวแข็งนะครับตัวนี้สลับสับเปลี่ยนก็ได้ข้างในก็ใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้นะครับถอดไส้ปากกาออก ม้วนไปกับไส้ปากกานะครับตัวนี้เจิมหน้าผากเจิมอะไรได้ตัวนี้เลยครับ นะฮะ ก็ใส่นี่เลย จบเลยครับ ชุดเดียว พกตัวนี้ไว้อันเดียวครับด้านในก็จะเป็น พระขันนะครับ พระขันซ่อนมีดซ่อน อ่า ซ่อนเข็มนะครับตัวนี้ทำรูไว้ใส่เข็มใส่อะไรครับแต่ยังไม่ได้ใส่เข็มนะครับ อ่า เข็มเรายังไม่ได้ทำนะครับเป็นมีดเราก็ยังไม่ได้ทำนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ เศียรพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระเหนือพรหมนะครับ สอบถามได้สั่งทำได้นะครับ ถอดได้ ตัวนี้ครับนี่ครับความสูงของเขา ก็ประมาณเอว ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามชมผลงานกันต่อไปครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ นะฮะ คนละรุ่นกันนะครับ สอบถามได้ ตัวนี้ก็ สามารถใส่ ยืมของเขามาใส่ก่อน อ ของเรายังไม่เสร็จของเราเสร็จตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น แจกันนะครับแจกันไม้พยุง สอบถามได้สั่งทำได้นะครับ สวยนะครับ โอเคนะครับฝากกันด้วยครับขอบคุณครับ